สวัสดีกับคุณผู้ชมนะฮะก็วันนี้อยู่กับผมริวนะครับ จากรายการ เอส ที เอส Cast ที วี นะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานนะฮะ <laughs> ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาแคสเกมนะ ก็จะมารีวิวเอ่อของแต่งของรถนะฮะ ที่เรียกว่า อ่ะดูรูปก่อน นั่นนะฮะ แทนแทนมันก็คือเอ่อสายถักนะฮะไม่อืมเขาเรียกว่าอะไรนะ สายถักนะ สายเบรกหน้านะฮะ ที่อันนี้เป็นอ่า อะไรไม่ไม่โฟกัสอะ ใช้เฉพาะการแข่งนะฮะ เท่านั้น เอาซันซัน ขนาดยาว ยาวขนาดเอ่อสามสิบหกนิ้วนะฮะ อืม ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ได้อยู่ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่านะฮะ นะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องแป๊บนึงนะฮะ แกะลำบากหน่อยนะฮะ เฮ้ย โอ้โหมันจะหลุด เละ <laughs> นี่นะ เขียนว่า อ่า อ่า อะไรไม่รู้ว่า อ่านได้ อ่านได้ก็อ่านนะฮะ โอเค <laughs> แล้วก็ อ่า ชิ้นนี่คือ อ่า เรียกว่าอะไรนะ โฟกัสดิ ไม่ ไม่โฟ อ่า โฟละ ก็คือตัวยึดนะฮะ กับสายอันนี้นะฮะ อ่า เอาไว้ยึดตรงเฟรมหน้านะฮะ ก็ ผมคงคงใช้ แล้วมาที่ตัวสาย นะครับ นี่ก็เอาไปใส่ปั๊มล่างนะฮะ เป็นหัว เป็นหัวที่เสียบเข้าอย่างนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็ ใส่ปั๊มบนนะฮะ ของนี่ฮะ ใช่ มาดูตรงสายถักนะฮะ สายถักนี่เป็นแบบคุณภาพเลยนะฮะ อย่างดีหรืออย่างดีนะฮะ ก็สังเกตก็จะเป็นลายเหมือนหนังงูนะฮะ โฟยังอะโฟกัสดิ ไม่โฟเว้ย แล้วนะ โฟกัส ไม่ ไม่โฟกัสอีก ช่างแม่ง <laughs> นี่ฮะ เป็นอย่างดี สายอย่างดีแล้วฮะ นะฮะ รุ่นนะ ยี่ห้อ โอเค มันสวยนะฮะ เนี่ย อันเก่าผมเป็นสีเหลืองนะฮะ เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายให้ดูนะฮะ วันนี้พ่อเอาไปทำงาน วันนี้มีไอ้ ปลาวาฬนะ เวฟหนึ่งสองห้าไอ ก็หลายๆคนก็ชอบอุปกรณ์แต่งรถนะฮะ แล้วก็ผู้ปกครองก็จะมาชอบมา มาด่ามาว่าว่าไร้สาระ <laughs> อุปกรณ์แต่งรถไร้สาระ ที่จริงก็มันก็ไร้สาระนะครับ แต่ถ้า คือ มันคือความชอบ มันคือความชอบของเราก็อย่าไปโต้เถียงอะไรของพ่อแม่เขานะฮะ ถ้าเราเก็บตังค์ซื้อเองนะ เราไม่ได้ไปปล้นใครมา ก็อย่าไปเถียงนะฮะ เพราะว่ามันไร้สาระจริง เรายอมรับ แต่ว่าใจมันรักแน่ และผมมีคติอีกข้อหนึ่งที่จะบอกนะ ก็คือ ก็คือ เอ่อ เสียตังค์ให้กับรถนะฮะ ดีกว่าเสียอนาคตให้กับยาเสพติดนะฮะ อย่างเงี้ย ผมเสียตังค์ให้กับรถ ผมไม่ได้ไปเสียอนาคตให้กับยาเสพติดเลย นิ้วโป้นิ้วโป้ไปเลย ก็สุดท้ายก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ใครที่ชอบคลิปของผมนะ ก็ช่วงนี้ผมจะทำ เอ่อ ถ้าผมซื้ออะไรรถมานะ จะรีวิวพวกอะไรรถไปเลยนะฮะ ถ้าซื้ออะไรมาผมก็จะรีวิวลง ถ้ามันใช้ได้มี เอ่อ มี เขาเรียกว่ามีสาระนะ โอเค สุดท้ายก็ สุดท้ายก็ขอ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณพี่มิว พี่มิวนะที่ลดราคาให้แหม ราคาเต็มมันเท่าไหร่นะ ราคาเต็มมัน เอ่อ เอ่อ สองร้อย สองร้อยเก้าสิบนะฮะ พี่มิวเขาลดให้ตั้ง โห เท่าไหร่ หนึ่งร้อย สอง ผมซื้อมา สองร้อยสามสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห ลดมาตั้ง หกสิบ อืม ไม่ใช่ดิ สี่สิบ สามสิบ สามสิบ สี่สิบบาทเลยนะ โห ก็ถือว่าโอเคฮะ พี่เขาใจดีมาก แต่ก็ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เสียตังค์ให้กับรถดีกว่าเสียอนาคตให้กับยาเสพติดนะฮะ เออ ชื่อคลิป จัดไปดิ นะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะใช้ดีนะฮะ แต่ผมจะใส่เดี๋ยวนี้แหละ รอ รอวันเสาร์นะฮะ วันนี้ก็วันศุกร์ ไม่ <laughs> ต้องสงสัยว่าทำไมผมไม่ไปเรียน <laughs> ขา ขาแพงนะฮะ ก็ถือโอกาสรีวิวไปเลย ไม่มีอะไรทำ นี่นะฮะ เฉพาะรถแต่งนะฮะ ผมซื้อมาใส่ขับเล่น <laughs> ไม่เป็นไร ก็ฝาก ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย ปิ้ว ชนหมัด